สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ยหญ้าหกแล้วค่ะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดนางรมค่ะ ย่างขึ้นมาหญ้าเป็นสีหกหกเนาะพี่น้องไป เป็นรุ่นน้ำกันค่ะมื้อนี้ สิพอได้กินแลงบ่เนาะพี่น้องเนาะ ตามมาเลยค่ะ นี่ ป่าเริ่มหก ป่าเริ่มหกกันแล้ว ป่าเริ่มหกแล้วค่ะ ช่วงนี้ เอ้า ของเคลียร์ลมซะเถอะบัดนี้ ได้ยินเสียงนกบ่เนาะบัดนี้ ไปพี่น้องไปลุ้นกันดู สิมีให้เฮาได้เก็บบ่มื้อนี้ ขอนนี้ท่านมีบ่ ขอนนี้บ่มีค่ะ นี่นี่ขอนนี้บ่มี ขอนนี้บ่ทันมี บ่ทันเห็นค่ะ เอ๊ะสิขึ้นให้อยู่บ่เนาะบัดนี้ ต้นนั้นเลี้ยวไปก็บ่เห็นค่ะ ต้นน่ะ จุลีเคยพามาเบิ่งอยู่เด้อค่ะ ยืนอยู่ข้างนอกเลี้ยวเข้าไปบ่เห็น คือสิบ่หมุนเข้าไปค่ะ ติไปหม้องอื่นต่อเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะ ป่าเริ่มหกแล้ว ป่าเริ่มหกแล้ว นี่ ผักกูดซุมนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะ ไปไปไป หมุนป่าหมุนป่า ไปไปไป อันนั้นเด้อค่ะพี่น้อง จุลีเห็นทางอื่น เพิ่นพากันเก็บแล้วเนาะค่ะ จุลีก็เลยออกมาเลาะเบิ่งว่าของจุลีมาทันได้ออกแล้วไป รุ่นต่อค่ะ รุ่นต่อเนาะพี่น้องเนาะ นั่นเห็นแล้วบัดนี้ สาบลาบอยู่พุ่นน่ะ สิได้หา ทางปีนลงไปเอาค่ะ พอแล้วพอแล้ว นั่นเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจุลีสิ หาทาง ปีนลงไปก่อนค่ะ อ่า ได้กินอีหลี <laughs> โอ้ย ลงไปได้บ่เนาะบัดนี้ เป็นสีสันๆ อ้าว เดี๋ยวให้จุลีลงไปซะก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันต่อ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วค่ะ นี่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  โอ้ มีแฮว มีน้อย มีห้อยกินแล้วค่ะ โอ้ย โอ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดนางรม เฮ้ย แมงกินแล้วค่ะนี่ มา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  ได้เก็บเห็ดน้ำเพิ่นและบัดนี้ เห็ดนางรมหรือว่า oyster mushroom เด้อค่ะ ว้าว สวย อืม พอแล้ว พอแล้ว อุ้ย เหีย นี่ อ่อนๆอยู่ค่ะนี่ เกือบมาบ่ทันเกือบแม่นแมงกินหมดค่ะ มีอีกบ่เนาะบัดนี้ แต่ว่าพูดถึงซ้ำนี่ก็อิ่มดอกค่ะ นี่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอา ตกขอนซะเนาะบัดนี้ มีอีกบ่เนาะ ยา บ่เห็นค่ะบ่เห็น ขอนนี่ ขอนนี่เคยขึ้นเด้อค่ะ นี่นี่ ขอนนี่เคยขึ้นแต่ว่าบ่ทันเห็นค่ะ หัวก็สิขึ้นเบิ่งทรงค่ะ หัวก็สิเริ่มขึ้นปลาก็หกหกนะ ตอนนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวจุลีสิหา ทางโง่คืนกลับดอกบัดนี้ ซ้ำนี่ล่ะค่ะ หมดแล้ว หมดแล้วได้เท่านี้ โอ้ยลมโอ้ยตกคอนโอ้ยตกคอน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้จุลี่ขึ้นไปฮอดถนนก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งคักๆ <laughs> อ่าขึ้นมาฮอดแล้วค่ะพี่น้อง ฮอดถนนแล้ว โอ้ยบ่เห็นซ้ำอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งค่ะ นี่เด้พอได้กินอยู่ค่ะ นี่ อ่อนอยู่เด้นี่ ซ้ำ เอ่อ ดีว่ามาทัน ดีว่า แมงมันบ่กินหมดก่อนค่ะ นี่ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็ดนางรมเด้อค่ะ เห็ดนางรมหรือว่า oyster mushroom ค่ะ จุลีก็ย่างออกมาฮอดถนนแล้วล่ะ เอาเป็นก็ยังเห็นอยู่ขอนนี่อีกแถบนี้ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกมาลุ้นกันต่อค่ะ เป็นคือเห็นนี่ล่ะ เบิ่งดูเอาแม่นอีหลี เห็นบ่เนาะบัดนี้ เห็นหรือยังพี่น้องเอาแม่นอยู่ค่ะ โอ้ยเมียปีนอันนั้นขึ้นมาโอ้อันนี้แมงกินแล้วค่ะ อันนี้แมงกินแมงกิน อันนี้เป็นสีเทาๆอยู่ค่ะนี่เพราะว่ามันเป็นสีเมียกเมียกเด้อค่ะนี่เมียกเมียกนี่ นั่น นี่ เห็นบ่ค่ะแนวกินเขา แนวกินเขาแมงกินเขาค่ะ เอาไปแช่น้ำเอาไปแช่น้ำเกลือเด้อค่ะพี่น้องแช่น้ำเกลือให้ ให้พวกแมงให้พวกอันใดมันออกแล้วค่ะเขาจังค่อยเอาไปประกอบอาหารเนาะค่ะ โอ้ยต้มยำ แซ่บมีอีกบ่เนาะบัดนี้ โอ้ยบ่มีค่ะ <laughs> บ่เห็นค่ะบ่เห็นบ่มีมีซ้ำนี่ค่ะ นี่คอนนี่ อยู่ข้างทางนี่ค่ะ อยู่ข้างทาง แต่ว่าพูดถึงซ้ำนี่ก็พอแล้วดอกค่ะพี่น้องซ้ำนี่ก็พอแล้วแลงดอกค่ะนี่ แสดงว่ามันมันหัวก็สิออกค่ะนี่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ หัวก็สิเริ่มออกนึงดอกจูลี่คิดว่านะนี่ เนาะพี่น้องอ้าวจูลี่ก็สิโง่ขึ้นลงบ้านซะละบัดนี้ ซ้ำนี่ก็พอค่ะเดี๋ยวสิต้อง <laughs> เดี๋ยวไว้ <laughs> เดี๋ยวไว้จูลี่เดี๋ยวไปส่งข่าวทีมงานก่อน ให้มันขึ้นอีกจักหน่อยก่อนเดี๋ยวให้ทีมงานให้ทีมงานมาเก็บให้มันหลายกว่านี้จักหน่อยก่อน ตอนนี้จูลี่ก็ไปเลาะมาสองสามหม่องอยู่เด้อค่ะสองสามหม่องนี่ที่ได้อะซ้ำนี่ล่ะค่ะแต่ว่าพูดถึงจูลี่ผู้เดียวก็อิ่มค่ะซ้ำนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปซะนะโง่ขึ้นบ้านค่ะโง่ลงบ้าน เดี๋ยวจูลี่สิ เอ่อเดี๋ยวจูลี่สิโง่น้ำถนนนี่ดอกเด้อค่ะบ่ได้หมุนป่าคืนบ้านสิ ย่างน้ำถนนลงคืนบ้านดอกค่ะคันซั่นกะคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ซ้ำนี่ล่ะค่ะมื้อนี้คิดว่าค่ะเพราะว่าจูลี่ก็ไปอ้อม มาสองหม่องสามหม่องแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ทันได้เห็นอีกค่ะ เนาะเดี๋ยวไว้มื้อลุ้นว่ากันใหม่ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย